มาคอนเสิร์ต มื้อนี้สินอนกรุงเทพได้นี่บ่ได้กลับเลยเพราะวาน มืออื่นนี่สิได้ บ่บอกดีกว่า บ่บอก FC ดีกว่า ไม่บอกหรอก พรุ่งนี้รอติดตามแล้วกัน ไม่บอก FC หรอกพรุ่งนี้รอติดตามแล้วกัน
ป้าคะ
อะไรคะ
ว่าวันนี้พ่อจะพาหนูไปเที่ยวขอนแก่นนะคะ
ค่ะเอาเสื้อลงค่ะวันนี้แต่งตัวรอพ่อแต่เช้านะคะ2 โมงเช้าพ่อจะมารับไปขึ้นเครื่องค่ะ
ดู ตั้งแต่ตื่นมามันมืดมันเหมือนจะมืดแต่ไม่ใช่มืดค่ะ
ค่ะเพราะว่าตื่นแต่เช้าค่ะป้าไปเอากระเป๋าค่ะ
มันกำลังจะเช้าค่ะดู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  ดูฟ้องความเป็นกำลังจะเช้าเวอร์
ไหน ดูช่องฟ้ากำลังจะเช้าเวอร์เลยแต่ว่าไปเอากระเป๋าค่ะแต่งกระเป๋าให้เสร็จแล้วค่ะ จะไปกี่วันคะ
ผ้าวัน
ไป5 วันค่ะพ่อจะไปส่งที่ยโสธรหาป้าวันที่11 นะคะ
มันน้อยไหม
ไม่น้อยค่ะ5 วันเยอะมากเลย
ตรงนี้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 เหรอ
ค่ะ5 วัน เพราะว่าพ่อก็ต้องทำงานค่ะลูกพ่อมารับหนูไปเที่ยวกับน้องนะคะเอากระเป๋าค่ะกระเป๋าน้องเกียวรอเดี๋ยวรอชุดนอนก่อนที่กระเป๋าหนูค่ะ
แต่หนูจะเก็บให้น้องเพราะว่า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่ะ
อะไรเพราะว่า
มันยังไม่เสร็จค่ะรออยู่ค่ะรอชุดนอนอยู่ค่ะเอากระเป๋าหนูไปก่อนค่ะสีแดงๆเนี่ย ป้า
ป้าทำไมป้าเอาลงเลย
กระเป๋าอยู่กับพ่อของ2 ใบบอกพ่อเอากระเป๋ามาคืนด้วยนะคะ กระเป๋าสีเหลืองๆน่ะเอาไปญี่ปุ่นน่ะ ไม่มีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเลยโอเคปะเดี๋ยวของน้องค่อยไปเอาลูกปะ
ต่างประเทศเข้าไป ป้าเดี๋ยว
หืม อะไร
ป้าเอาดอกกุหลาบมา
ฮะ
ป้ามีดอกกุหลาบไหม
ไม่มีค่ะทำไมคะ
ป้าคนนั้นทำไมหนูให้ กุหลาบได้ล่ะป้าแล้วป้าเอาไปวางไว้ไหนแล้วอ่ะ
เอาไว้ในตู้ค่ะลูกปะ
เดี๋ยว แกะออกก่อน
ไม่ต้องแกะค่ะลูกมา
ไป
ป้าเอาลงให้เดี๋ยวหนูค่อยลากเอา
ป้าผมลงได้
มันหนักนะ กระเป๋า2 ใบพี่น้องเอาคนละใบกับน้องเกียวป้าเดี๋ยว ของน้องเกียวค่อยเอาไปป้าให้แล้ว
ป้าของหนูอันใหญ่เกินเหรอ
ไม่เกินค่ะมันเยอะปะ ไป5 วันกระเป๋าคนละใบเลยค่ะไปเลย
โอ้ยหนูเจ็บเนี่ย
เอาไปลากไปค่ะหนูเก่งอยู่แล้วค่ะ
หนูหนักหนูหนักหนูหนัก
ไปลากไป
หนูหนัก ป้าป้าป้า
ค่ะเดี๋ยวนะ
ป้าป้านี่หน่อย ป้าป้าเปลี่ยนที่ลงให้หน่อยอ่ะ
มาเร็วๆน้องสิลงมาเร็ว
ป้าลงให้หน่อยลงให้
ท่านเครื่องว่าเราตกเครื่องซะเนาะ ตกเครื่องซะเนาะ โอเคนะคะ วันนี้น้องจะไปขอนแก่นกับคุณพ่อ5 วันนะคะ วันที่ 11คุณพ่อจะไปส่งป้าที่ยโสธรค่ะ น้องเกียวก็ไปนะคะ ไปทั้งสองคนเลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย FC ก่อน บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยว
หืม
หนูจะ ป้าแม่มาบอก
อาบค่ะ เอาป้าไม่ได้ไปกับหนูด้วยล่ะ
เอา
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ